ทุกคนรู้จัก DJ Siam ไหมคะ
นี่แหละ
ตอนฉันติ่งกับไหมอันนี้ก็เถิบขึ้นมาแล้วนะจากช่วงประถมอะอย่างตอนฟังเพลงก็เหมือนที่เคยคุยกันเนาะนั่งฟังเพลงใน บี ที เอส ที่ บี ที เอส อะไรอะ บี ทู เอส
บี ทู เอส ใช
บี ทู เอส คุณพี่ใส่หูฟังแล้วก็ไปแบบเพลงบนซีดีอันนั้นนะคือตอนที่
่ อืม ใช่
gen ซีดีเริ่มเข้า
อืม
ทีเนี้ยพอ gen ซีดีเริ่มเข้าฉันไม่รู้เธอทันไหมตอนสมัยเราอันเนี้ยคือเริ่มเป็นมัธยมประมาณมสองช่วงเนี้ยเป็น gen ของกอล์ฟไมค์ของเราแล้วสิ่งที่ฉันต้องไปสถานที่ที่ฉันต้องไปทุกวันนี้อาจจะแบบ official อาจจะเป็นคนจัดทรายสมัยก่อนศิลปินฉันจัดทรายที่ DJ Siam
DJ Siam คือที่ไหนอะ
gen gap
คือที่ไหนอะ
ทุกคนรู้จัก DJ Siam ไหมคะทันปะ
ฉันฉันเด็กต่างจังหวัด
โอ้ย
ผมก็เด็กต่างจังหวัด
คือสมัยก่อนในสยามอ่ะมันจะมีซอยใช่ไหมแล้วมันจะมีร้านขาย ซีดี ดี วี ดี ใหญ่มากใหญ่ที่สุดในสยามมีหนึ่งร้านร้านเดียวชื่อ DJ Siam
อ่า
เออซึ่งศิลปินไปแจกที่นั่นและจริงๆอ่ะตรงข้ามร้าน DJ Siam อ่ะสมัยก่อนเป็นกูฟี่ไมกี้คือร้านของกอล์ฟไมค์
อืม
ใช่แล้วคือเขาไปทรายกันตรงนั้นนะแล้วต้องต่อแถวกันที่สยามอ่ะเออเพื่อที่จะทรายแบบอัลบั้มอ่ะ
อืม อืม
ไม่รู้มีใครทันไหมไม่รู้มีใครเคยไปหรือเปล่าแต่ว่า
อืม เออ
สมัยฉัน จี เจ อาร์ ก็คืออยู่ในนั้นค่ะ
อ่า
เออ
เฮ้ยเราก็เล่าเหมือนคนแก่เหมือนกันเนาะเหมือนมันย้อนความหลัง
ตอนแรกคิดว่าอี พี เนี้ยฉันคงไม่รู้จะพูดอะไรมันนึกไม่ออกมันจำไม่ได้
พูดเยอะกว่าผมอีก มีเรื่องให้คุยเยอะกว่าผมอีก